สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บนัวครับพี่น้อง นั่นก็คือในส่วนของแกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่แมง มันๆ แซ่บๆ เนาะครับเนาะ
เว้าแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มเลยนะครับพี่น้อง เริ่มต้นด้วยในการตำพริกแดงพริกสดใส่กับข้าวเบือให้มันแหลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของข้าวเบือนั่นนะครับ เป็นข้าวสารใหม่เด้อพี่น้อง หน้าตามันก็สิตำง่ายแหน่จักหน่อยนะครับ ตำข้าวเบือกับพริกละเอียดแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของน้ำยานางครับ มาเทใส่ครับพี่น้อง เทใส่ไปแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิคนตุรัวตุรัวตุรัวให้มันแตกๆ เนาะพี่น้องนะครับ คนน้ำยานางแตกดีแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอามาเทใส่ในส่วนของหม้อที่มีหน่อไม้อยู่แล้วนะครับ เทแล้วแล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆ ซะก่อนนะครับ คนเข้ากันดีแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของน้ำยานางที่เหลือที่ซื้อมา 10 บาทนะพี่น้อง มาเทใส่นะครับ เทใส่ให้เบิดเลยนะครับผม แล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆ แล้วก็เอานำไปค้างไฟเนาะพี่น้องนะครับ ค้างไฟแล้วแล้วก็เปิดไฟระดับอ่อนก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังก็คือในส่วนของแรกๆ นั่นก็อยากให้ในส่วนของคนให้ข้าวเบือมันสุกดีซะก่อน เดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อนะครับ ถ้าเฮาเปิดไฟแฮงหลาย มันคนบ่ทั่ว เดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อนะครับ ระหว่างนี้เฮาก็สิเอาเกลือมาเติมลงไปแหน่จักหน่อยนะครับ เติมเกลือไปแล้วน้ำเดือดนะครับ ข้าวเบือสุก เฮาก็เดี๋ยวในส่วนของบักพริกสด หรือบักพริกลูกโดดนั่นเองนะครับ มาใส่แล้วก็ตามไปด้วยหัวหอมแดงครับ หัวหอมแดงสดเด้อพี่น้องนะครับ ใส่หัวหอมแดงสดไปแล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากันดีซะก่อนนะครับ กันข้าวเบือติดก้นหม้อเนาะครับ เสร็จแล้วเนาะ น้ำเดือดอีกรอบหนึ่ง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของเห็ดขอนขาวครับพี่น้อง มาเทใส่นะครับเนาะ เห็ดขอนขาวมาเทใส่แล้วแล้วก็เห็ดสุกแหน่จักหน่อย พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของบักบวบมาใส่นะครับเนาะ บักบวบมันสุกง่ายกว่าเห็ด เฮาก็ใส่ตามหลังเห็ดเด้อพี่น้อง ใส่บักบวบเข้าไปแล้วนะครับ ก็คนให้มันเข้ากันซะก่อนเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ในส่วนของแมงนะครับ มาเทใส่เป็นแมงจิหรีดจิโปมครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ใส่แมงเข้าไปแล้วนะครับ ก็สิคนให้มันเข้ากันซะก่อนเนาะ คนเข้ากันดีแล้ว น้ำเดือด เฮาก็สิมาเริ่มปรุงเด้ครับพี่น้อง บัดนี้นะครับ ปรุงโดย อันแรกก็คือในส่วนของปลาแดกบ้านพ่อบ้านหุ่นหมีเอง จักทัพพีเคิ่งนะครับ มื้อนี้เป็นทัพพีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่หลายแหน่จักหน่อยเป็นทัพพีเคิ่งนะครับเนาะ ใส่ปลาแดกบ้านๆ แล้วๆ เนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของน้ำปลาแดกปรุงต้มมาเติมใส่อีกจักทัพพีหนึ่งนะครับ ให้มันหวานนัวเข้าใส่กันครับพี่น้อง ปลาแดกปรุงต้มเพิ่นก็สิปรุงแซ่บแหน่แล้วจักหน่อยนะครับเนาะ ใส่ปลาแดกปรุงต้มไปแล้วตามด้วยนะครับ ผงชูรสหรือผงนัวบ้านเรานั่นเองเนาะพี่น้อง ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเติมน้ำปลาเข้าไปแหน่จักหน่อย เพื่อให้มันหอมน้ำปลานะครับ เฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮาต้องมีการหอมน้ำปลาแหน่จักหน่อยนะครับ ปรุงแล้วแล้วก็ลองชิมเบิ่งก่อนนะครับว่าแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ
ซิมแซ่บแล้วพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของผักขามาใส่สุดท้ายหมู่เด้อครับพี่น้อง ใส่ผักขาไปแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิคนให้มันผักขาให้มันยุบซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮานั่นล่ะครับพี่น้อง มาใส่สุดท้ายหมู่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แกงสูตรบ้านๆ ตามสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเนาะครับเนาะ ในส่วนของแกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่เห็ดขอนขาว ใส่แมงเนาะพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปตักใส่ถ้วย ไปซดซะก่อนแซ่บๆ เลยนะพี่น้อง
หอมสุดยอดครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่แมงครับพี่น้อง